สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ EP เนี่ย คุณกรุณาคอมเมนต์มาว่า ถ้ามีที่ดินน่ะที่ดินของเราที่มีอยู่เนี่ยมีนายทุนต้องการซื้อรวมแปลง เราจะจัดการอย่างไรนะคะ ให้ได้ประโยชน์สูงสุดหรือได้ราคานั่นเอง อันเนี้ยเป็นเรื่องไม่ยากเลยค่ะ เป็นเรื่องไม่ยากเลย จากประสบการณ์เนี่ยเคยเจอมา3เคส แต่ขอคุย เคสของคุณกรุณาก่อนนะคะ อันดับแรกเลยคุณกรุณาต้องมีราคาตลาดอยู่ในใจค่ะ แล้วก็ต้องมีราคา ที่เราตั้งไว้อยู่ในใจเนี่ย เราต้องทราบราคาตลาดว่าที่ตรงเนี้ยเราน่าจะขายได้ราคาเท่าไหร่ นะคะ อันที่สองอ่ะ เราต้องรู้ว่าที่ดินของเราเนี่ย เวลาไปรวมไว้ในผังนั้นนะที่ดินของเราสวยไหมอยู่จุดไหน ข้างหน้าข้างๆข้างหลัง เราต้องรู้ว่าพอไปรวมแล้วของเราเนี่ยเป็นแปลงที่สำคัญไหม ถ้าเรารู้เนี่ยเราดีลง่าย อันดับที่3เราต้องคุยกับนายทุนเอง อย่าผ่านนายหน้า หรือผ่านแปลงแรกที่นายทุนมาติดต่อซื้อ เราต้องคุยเองว่าเรายินดีขายค่ะ แต่เราอยากทราบว่า ซื้อเอาไปทำอะไรคะ เราต้องทราบข้อมูลของผู้ซื้อว่าเขาซื้อเอาไปทำอะไร นะคะ พอเราทราบข้อมูลแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ทันทีเลย ว่าเราสมควรที่จะตั้งราคาขาย ในราคาเท่าไหร่ นะคะทำให้เรามีประโยชน์ เพราะเราทราบข้อมูลทำให้เราตัดสินใจได้ง่าย ถ้าสมมุติเขาให้เราเสนอราคา เราก็บอกว่าเรายังไม่ได้คิดจะขาย เรายังไม่ทราบราคา นะคะ ให้เขาเสนอราคาเรามา ตารางวาเราเท่าไหร่คะ จะซื้อเราตารางวาเท่าไหร่คะ ที่ราคาแพงๆเนี่ยเขาเรียกกันเป็นตารางวา ถ้าที่ถูกๆเขาจะเรียกกันเป็นไร่นะคะ ทางเขาก็อาจจะบอกราคามา ถ้าสมมติเรายังไม่พอใจ หรือยังไม่โดนใจราคาที่เขาให้มาเนี่ย เราก็อย่าไปปฏิเสธเขานะคะว่าเราไม่ขายแล้ว เราก็บอกว่าเอาเดี๋ยวคิดดูก่อนค่ะ เราต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ คิดดูก่อนเดี๋ยวปรึกษาครอบครัวก่อน นะคะ พอครั้งหน้าเขาติดต่อมาเนี่ย เราก็ต้องคุยอีกแบบหนึ่งเลยค่ะว่าคุยกันแล้ว แต่ว่าราคาตลาดนะคะ ตรงนี้มันแพงกว่านี้นะคะ ราคาที่เสนอมามันต่ำไปนิดนึงค่ะ ลองเสนอมาใหม่ได้ไหมคะ นะคะ เราก็ยินดีอยากขายค่ะ แต่ราคาที่บอกมาเนี่ยมันต่ำไปนิดนึงนะคะดีลแบบเนี้ยอาจจะดีลถึง 2-3 รอบถึงจะจบ นะคะ เราจะได้ผลประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราดีลกับผู้ซื้อเอง นะคะ ถึงเราจะอยู่แปลงข้างหลังเนี่ยเราก็จะได้ราคาเท่าแปลงข้างหน้า เพราะว่าเวลาเขารวมขายเนี่ยเขารวมขายเขาจะขายราคาเดียวกัน แต่ถ้าคนไม่รู้เนี่ยราคาข้างหลังเนี่ยจะได้ถูก เพราะข้างหน้าเขาจะได้แพงเขาถือว่าเขาอยู่ข้างหน้า สมมุติเขารวมขาย5ไร่ไร่ละ10ล้านเนี่ยมัน50ล้านเขาจะให้เราถ้าสมมุติเราอยู่ข้างหลังก็จะให้เราแค่ไร่ละ8ล้าน7ล้าน ของเขาจะกลายเป็น12 13ล้าน แต่ถ้าเราดิวเองเนี่ยเราค่อยๆดิวเนี่ยเราสามารถที่จะได้ราคาแพงเท่าแปลงข้างหน้าได้ค่ะ อย่างเคสที่พี่เจอมาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย เขาเอาถึง1,000ไร่โอ้โหรวมเป็นร้อยๆเจ้าของพันๆเจ้าของเลยค่ะ แต่คนที่มาดิวเนี่ยไม่ใช่ผู้ซื้อนะคะเป็นผู้อาจจะเป็นผู้ใหญ่กำนันคนที่มีบารมีในพื้นที่อะค่ะเขาสามารถที่จะรู้จักคนเยอะและสามารถดิวได้ เพราะมันดิวยาก เพราะพื้นที่บางพื้นที่อาจจะมีบ้านมีไรตาไรอยู่ในพื้นที่นั่นอีก นะคะและอีกแปลงหนึ่งใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะ คือ อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราอันนี้สวยมากเลยค่ะ อยู่ติดกับโรงเรียนพุทธิรังสีพิบูลนะคะ ใกล้ๆโตโยต้าบ้านโพนั่นแหละ ฝั่งข้ามไอ้ FN Outlet นั่นแหละค่ะ แปลงนี้หมู่บ้านจัดสรรเขาต้องการรวมแปลงซื้อเหมือนกัน4เจ้าของ1เจ้าของเนี่ย30กว่าไร่ อีกเจ้าของหนึ่ง20ไร่ อีกเจ้าของหนึ่ง10กว่าไร่ รวมแล้วอ่ะก็ประมาณ 8-90 ไร่ หมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ ทีนี้เจ้าของบางคนเนี่ยพอทราบว่าหมู่บ้านจัดสรรมาดิวเนี่ย ก็ขึ้นราคา ปกติจะขายอยู่ไร่ละ5ล้าน โดดไป8ล้าน โดดไป9ล้านเนี่ยนะคะ คือเราเนี่ยจะโดดราคาได้ต่อเมื่อเราดิวกับผู้ซื้อแล้ว เราต้องดูราคาข้างๆว่าเขายินดีที่จะขายเท่าไหร่ แล้วเราได้ราคาที่เราพอใจไหม ไม่ใช่เราโดดราคาไปจนผู้ซื้อเนี่ยถอนตัว อย่างแปลงเนี่ยผู้ซื้อถอนตัวไปเลย เพราะว่าแปลงของเขาเนี่ย30กว่าไร่ แปลงอื่นเขาขายไร่ละ5ล้าน แปลงอื่นนะเขาบอกว่า4ล้านเขาก็ขายแล้ว แต่ทีนี้ว่าเขาได้ราคาถึง5ล้านเขาก็ happy นะคะ แต่แปลงเนี่ย40 38ไร่กับ40ไร่นะต้องโดดราคาไป7ล้าน8ล้าน ทีนี้มันก็คุยไม่จบ พอคุยไม่จบปุ๊บนายทุนก็ถอน นายทุนก็ถอนไปซื้อแปลงอื่น อันนี้มันไม่ใช่ความผิดของเรานะคะ เพียงแต่เราเนี่ยยังไม่ได้ดีลราคากับผู้ซื้อโดยตรง เพียงแต่ฟังมา โอ้ก็ดีใจ รีบบอกราคาไปยังไม่ได้สืบราคาตลาดหรือราคาในใจของเราเนี่ยราคาตลาดที่พื้นที่ตรงนั้นนะเขาขายกันเท่าไหร่ นะคะ ราคาการซื้อขายที่ดินเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราอยากขายเท่าไหร่ก็ขายได้ ถ้าเราอยากขายเท่าไหร่ก็ขายได้คือขายราคาต่ำกว่าตลาด แต่ถ้าเราต้องการราคาสูงเท่าราคาตลาดหรือสูงกว่าราคาตลาดนิดหน่อยเนี่ยเราต้องค่อยๆดิวค่อยๆศึกษา เราจะได้ราคาที่สวยงามรับรองค่ะ อันนี้เอาไปใช้ได้เลยค่ะคุณกรุณา เลเวลเนี้ย คุยสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ มีอะไรคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ อยากแชร์ค่ะอยากแชร์ให้ทุกท่านทราบ ว่าการซื้อขายที่ดินเนี่ยเป็นการทำธุรกิจที่ ประสบความสำเร็จได้ง่ายและไวที่สุดนะคะและเหนื่อยน้อยด้วย นะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะบุญนำค้าที่ดินค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ